คือบนโลกใบนี้เราว่า สิ่งเดียวที่เท่าเทียมคือเวลาทุกคนมีเวลาในแต่ละวันเท่ากัน เพราะฉะนั้นการรอคอยหรือการที่ได้รับอะไรสักอย่างกลับมาจากเวลา มันถึงจะเป็นสิ่งที่มีค่ามาก
เรารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป เราไม่ค่อยหัวเราะเหมือนเดิม ไม่ยิ้มเหมือนเดิม หรือพูดคุยเหมือนเดิม เราอาจจะแค่เหนื่อยกับหลายๆเรื่อง มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นแบบนี้
ไม่ได้รอใครกลับมา ไม่ได้มีใครในใจ ไม่ได้อยากคุยกับใคร ไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงเวลาที่อยากอยู่คนเดียว
ฟังไว้นะเว้ย ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้ เงียบไม่ได้แปลว่าโง่ ไม่โกรธไม่ได้แปลว่าให้อภัย ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก แต่กูจะรอดูสำนึกของมึงอะมันมีบ้างไหม กูฝากไว้ให้คิด
สงสารตัวเองมากอะ ตอนที่เจอเรื่องแย่ๆแล้วต้องอยู่คนเดียวอะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มถามตัวเองแล้วแหละ
มึงไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าในวันหนึ่งอ่ะ มึงจะกลายเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น เป็นคนที่แย่ เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวในความคิดของคนอื่น เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันก็มีแต่มึงเท่านั้นแหละ ที่รู้ว่าตัวมึงเองเป็นยังไง ดังนั้นมึงจึงไม่ควรไปสนใจสายตาที่คนอื่นเขามองมึง ถ้ามึงรู้ตัวดีว่าตัวมึงเองไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ
มึงมีแฟนแล้วนะเว้ย มึงก็ยังไปแอบคุยกับคนอื่น กูถามมึงจริงๆนะ เวลาที่คนอื่นมองว่าแฟนมึงโง่ มึงไม่สงสารแฟนมึงบ้างเหรอ ที่เขาซื่อสัตย์กับมึงแค่คนเดียวอะ แต่มึงกลับไม่ซื่อสัตย์กับเขา
คุณเคยยื้อใครสักคนไว้ข้างกายคุณป่ะ ทั้งที่ตัวคุณเองก็รู้ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องไปจากคุณจริงๆจนในบางครั้งคนข้างๆก็บอกว่ามึงจะฝืนยื้อไปทำไมเพราะสุดท้ายมึงก็ต้องเป็นคนที่เจ็บอยู่ดี มึง การยื้อของกูไม่ได้ทำให้กูรู้สึกว่าเจ็บช้าลงเว้ย แต่กูแค่ยังไม่พร้อมที่จะไม่ให้เขาอยู่ข้างๆแค่นั้นเองจริงไหม
ว่าคำว่าฮัก ฮักไปแล้วเอาคืนบ่ได้ ฮักไผแล้วก็ให้หมดใจ บ่ได้เผื่อใจไว้
ท้อก็ท้อ เหนื่อยก็เหนื่อย ทำไงได้อะ มันมีภาระนี่ หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดมาไม่ได้รวยนี่มันต้องทำมันต้องไขว่คว้านี่ มันจะพูดก็ไม่ได้บางทีมันจนไง แต่มันก็ต้องทำอ่ะ เพื่อครอบครัวไงเพื่อคนข้างหลังไง หลายครั้งที่มันท้ออ่ะแต่มันก็ต้องสู้กันต่อไปอ่ะ เข้าใจเปล่าวะมันเหนื่อยแต่ก็ต้องทำอ่ะ เพราะคนข้างหลังมันรออยู่ไง
เลิกได้แล้วนะเว้ย เลิกเป็นคนที่เขาหันกลับมาเมื่อไหร่ก็ยังเจอได้ละ เข้าใจแหละว่ารักยังรอได้ ให้เขามีความสุขให้เต็มที่ถ้าเขาไม่เหลือใครเราพร้อมที่จะดูแลผมเข้าใจตรงนี้นะถ้าคุณรักเขาอะ แต่คุณไม่สมเพชความรู้สึกตัวเองหน่อยเหรอ ที่ต้องมารออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทั้งที่คุณก็รู้ว่าเขากำลังทำผิดกับความรู้สึกคุณอยู่ มันไม่ผิดเว้ยถ้ามึงจะรอเอาจริงๆอะ ตัวมึงยังไม่พร้อมก้าวไปไหนเลยถึงเขากลับมามึงก็ไม่พร้อมจะเดินกับเขาหรอก อย่าจมปลักเว้ย เดินแซงเขาไปดิ ให้เขาเห็นความสุขของมึงไม่ใช่มานั่งดูความสุขของเขาแล้วคอยปลอบใจไม่ใช่นางเอกไม่ใช่พระเอกเว้ยนี่ชีวิตจริง
เราเลื่อนไปเจอคำหนึ่งมาเว้ย เขาบอกว่า ปล่อยให้มันเป็นในแบบที่มันควรจะเป็นเถอะ บางอย่าง คาดหวังไปก็เท่านั้นน่ะ เชี่ยแม่งโคตรจริงอะ
ขอบคุณนะ สำหรับความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม เราก็จะขอเก็บความทรงจำและความรู้สึกดีๆ นั้นไว้ตลอดไป จนวันตาย
ต่อให้มันจะผ่านไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ เราไม่อาจที่จะลืมคนคนหนึ่งได้เลยเว้ย ไม่ว่าเขาจะเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรหรือเขาออกไปด้วยเหตุผลอะไร หรือเราจะรักเขามากแค่ไหนหรือเกลียดเขามากแค่ไหนแต่เราไม่มีทางที่สามารถลืมคนคนหนึ่งได้เลย เพราะในขณะเดียวกันที่เราพยายามที่จะลืมเขา เราก็กลับคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา มันดีที่สุดคือการยอมรับในจุดที่ตัวเองยังอยู่ ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันและเราก็ก้าวมันต่อไป ดีที่สุดละ
เขาทำมาเหมือนจะรัก แต่สุดท้ายแล้ว มันก็จบลงแบบเดิมทุกทีอะ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคน มันจะจบลงแบบไหนก็ตาม เราอยากให้เธอรู้ไว้นะ ว่าเราตั้งใจรักเธอมาโดยตลอด
ถ้าการเดินไปกับกูมึงเดินได้ไม่ไกลพอ หรือไม่เป็นอย่างที่มึงหวังอะ ทิ้งกูไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยววันหนึ่งกูทำใจได้กูก็จะเดินไปในทิศทางของกูเอง ถ้าการที่มึงมาเดินข้างกูแล้วมึงมีแต่เหตุผลมีแต่คำถามที่ว่าเฮ้ย จะไปได้ถึงไหนวะจะยังไงก็ช่างถ้ามึงไม่มั่นใจในตัวกูอะมึงทิ้งกูไว้ตรงนี้ แล้วมึงใช้ชีวิตของมึงให้เต็มที่เลยไปเดินกับคนที่มึงมั่นใจในตัวเขา ความรักกับมึงมันไม่ได้สำเร็จภายในวันสองวันหรอกมันต้องใช้เวลาแต่ถ้ามึงรีบเดินไปคนเดียวเลย ทิ้งกูไว้ตรงนี้ เดี๋ยววันหนึ่งกูทำใจได้กูไปในทางกูเอง ไม่มีมึงกูก็เดินได้ อย่างเช่นเดียวกันที่มึงไม่มีกู